สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับผมจิรศักดิ์ครับวิศวกรโย
ผม ผมวิศวกรวรรณพงศ์นะครับ
ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ
แฮนด์วาล์ว
แฮนด์วาล์วนะครับผมใช่
เดี๋ยวเราจะมีนำไปส่งลูกค้าครับ ก็เลยนำมา present กันนิดนึง เป็นแฮนด์วาล์วนะครับ
ครับ
แบบสองแกนกับสามแกน
แฮนด์วาล์วเนี่ยใช้มากในรถอะไรครับ
ส่วนใหญ่ก็รถ เกี่ยวข้าวที่ใช้เยอะๆรถเกษตรใช่
รถเกษตรเนาะอืมรถเกษตร ไปเอาไปเพิ่มฟังก์ชันอะไรต่างๆนะครับว่าไปขับกระบอกไปขับมอเตอร์ไปขับใบตัด แล้วแต่นะครับผมแล้วแต่ว่าคนประยุกต์ใช้เลย ซึ่งแฮนด์วาล์วเนี่ยก็จะมีหลายฟังก์ชันนะแต่ฟังก์ชันที่เขาใช้กันบ่อยๆถ้าบอกมาปุ๊บก็ ก็คือเป็นบล็อกหมด เจ้าตัว เอ บี พี ที เนี่ยบล็อกหมดแต่ปกติแฮนด์วาล์วเนี่ยมันจะมีการทิ้งแท้งในตัวของมันเองอยู่แล้ว เพราะฉะนั้น โยกแกนไหนไปมันก็ใช้ทำงานได้นะครับผม
ส่วนสองตัวนี้กับสองเอ้ยตัวนี้กับตัวนี้มันต่างกันยังไงครับ
อ๋ออย่างกันที่ตัวขนาดครับผม ตัวขนาดเนี่ยเจ้าตัวเนี้ยก็จะเล็กกว่าขนาดเนี่ยดูจากไหนครับ ดูจากจำนวนเอ่อขนาดรู ขนาดรูเนี่ยจะเป็นตัวบอกจำนวนลิตรนะครับที่มันรับได้เพราะฉะนั้นการเลือกใช้แฮนด์วาล์วเนี่ย ควรต้องดูการรับปริมาณของน้ำมันนะครับก็คืออัตราการไหลนั่นเองจำนวนลิตรนะครับ ที่ที่เจ้าตัวเนี่ยมันรับได้นะครับไม่งั้นถ้าเกิดเอาตัวเล็กไปใส่นะครับมันก็จะเกิดการอั้นทำให้เกิด pressure drop แล้วก็เกิดการหรี่นะครับทำให้ น้ำมันจ่ายไปได้ไม่เต็ม ก็จะใช้ประโยชน์ได้ไม่สูงสุดหรือ มันจะเกิดอาการร้อนนะครับผม หรือถ้าใช้ใหญ่ไปนะครับก็จะเปลืองเงินเนาะ เพราะตัวใหญ่มันก็จะแพงกว่าตัวเล็กอยู่แล้ว
เปลือง มันก็เปลืองโดยใช้เหตุ
ใช่ถ้าตัวใหญ่เนี่ยมันรับโฟได้ก็จริง แต่มันก็เวลาหลีอะไรพวกเนี้ยก็จะหลีค่อนข้างยากนะเพราะแฮนด์วาล์วประโยชน์ของมันก็คือเวลาโยกน้อยๆเนี่ยมันก็จะหลีนะ มันจะเปิดไม่ไม่เต็ม ก็จะมีประมาณนี้
ส่วนแกนมันก็มีแบบ โยกละค้างใช่ป่ะแต่โยกละปล่อย
ใช่ มีแบบอันนี้อันนี้คือเด้งเนาะ
เด้งกลับ
เด้งกลับนะครับอ่ะเด้งกลับเด้งแรงมากพอสปริงข้างในค่อนข้างแข็งนะ อ๋อเด้งแรงเออ เวลาใช้ก็ยึดหน้าแปลนอะไรให้เรียบร้อยนะครับให้แข็งแรงเวลาโยกจะได้ โยกได้อย่างมั่นใจไม่คลอนแคลนไม่อะไรนะ คน เคลื่อนนะนะ <laughs> ไม่คลอนไม่คลอน
อันนี้
เจ้าตัวแฮนด์วาล์วเนี่ยก็จะมี relief ในตัวอยู่แล้วนะไม่ต้องไปซื้อ relief ก็ต่อจากปั๊มมาใช้ได้เลยนะครับใส่ check valve สักตัวหนึ่งก็ได้ กันกลับกัน back pressure กับกับกับปั๊ม
Reliever อยู่ตรงนี้นะครับ
อืม relief มีทุกตัวนะครับแฮนด์วาล์วถ้าเป็นเจ้าตัว manual valve เนี่ยจะมี relief ทุกตัว ทีนี้เรื่องของราคา
อืมราคาตัวนี้นะครับ อันนี้มันจะรับโฟลได้หนึ่งร้อยลิตรร้อยลิตรต่อนาทีนะครับ ตัวนี้ก็ เป็นแบบสองแกนนะครับสองแกน ตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณนะครับ ราคาราคาเน็ตแล้วนะครับ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะครับ ตัวนี้
เจ็ดพันแปดร้อยก็ถือว่าไม่แพงเลยนะครับผมเป็นราคาที่ย่อมเยานะครับ
อันนี้
สำหรับ แฮนด์วาล์วนะครับในบ้านเรา
ส่วน
ถ้าของของอิตาลีนี่เป็นตัวเป็นหมื่นแล้วนะ อันนี้กี่หุ่นครับเนี่ย เวลาเราไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ flow นะครับ ก็ดูหุ่นเป็นหลักก็ได้ครับ port เนี่ยทุกตัวนะครับ มันจะขนาดเท่าๆกัน
ตัวนี้น่าจะหกหุ่นนะ
หกหุ่น
หกหุ่น
หกหุ่นร้อยลิตรนะครับ ก็หกหุ่นทุกรูเลย อย่างเจ้าตัวนี้
ตัวนี้ก็ราคา ห้าพันแปดร้อย ครับตัวนี้
ห้าพันแปดร้อย ตัวนี้แปดสิบลิตรนะครับสามแกนเด้งกลับ เวลาถามผมมาก็บอกอย่างนี้ได้เลยครับ ผมก็จะจัดให้ได้ถูกต้อง เท่าไหร่นะ
อันนี้ ห้าพันห้าร้อย
ห้าพันห้าร้อย นะครับ
ส่วนตัวนี้ก็ เจ็ดพันแปดร้อย
เจ้าตัวนี้จะเป็นไซส์ครึ่งนิ้วนะครับ แต่ว่าจะมีพิเศษตรงที่ว่าตัว line tank เนี่ยมันหกหุ่น มันก็จะรับ flow ได้เยอะกว่าปกติ เพราะถ้าครึ่งนิ้วหมดเนี่ยมันได้แค่หกสิบลิตร มันก็จะถูกลงอีกนะครึ่งนิ้วหมด ก็ดูจำนวนลิตรเนี่ยเราดูจากไหนในการใช้งาน
ก็ดูจากปั๊ม
อ่าดูจากปั๊มเป็นหลักเลย ถ้าปั๊ม
โฟเท่าไหร่
เราโฟเท่าไหร่อ่ะเผื่อไปอีกนิดหน่อย หรือถ้าปั๊มมันเล็กมากจริงครับ ให้ดูที่กระบอก เวลากระบอกเจ้าตัว line tank อ่ะเวลาขากลับเวลามันดีดกลับ ให้เอาพื้นที่คูณ stroke นะครับ ก็จะได้จำนวนลิตร แต่ส่วนใหญ่ดูจากปั๊มก็พอแล้วล่ะครับ ปั๊มห้าสิบลิตรก็ลงเจ้าตัวเนี้ย เท่าไหร่นะหกสิบลิตรพอ
พอลิตรพออยู่
อืมถ้าเป็นงานเจาะบาดาลอะไรพวกเนี้ยตัวครึ่งนิ้วตัวครึ่งนิ้วเนี่ยเหลือๆแล้ว
แต่รถเจาะบาดาลมาสอบถามเยอะครับ พวกแฮนด์วาล์ว
ใช่ครับใช่ รถเจาะบาดาลรถเกี่ยวรถเกษตรรถตัดหญ้านะครับ ค่อนข้างใช้เยอะมากนะครับผม อัน แล้วถ้าเป็นแกนเดียวนี่เท่าไหร่นะครับ แกนเดียวตัวเล็กๆถ้าหกสิบลิตรครึ่งนิ้วไซส์ครึ่งนิ้ว
ก็ประมาณที่ถ้าผมจำไม่ผิดนะ ตัวนี้น่าจะประมาณสอง สองพันห้า
อืม
สองพันห้าถึงสองพันแปด ราคาประมาณนี้ครับ ไม่หนีเนี่ย ไม่ไม่หนีประมาณนี้ครับ
อ่าส่วนใหญ่ก็จะใช้กันเจ้าตัวเนี้ยค่อนข้างเยอะนะครับผม แต่เจ้าตัวพวกนี้ก็ เวลาจะต่อเพิ่มอะไรเนี่ยให้โทรมาสอบถามดูก่อนได้นะครับ เพราะว่าเจ้าตัวพวกเนี้ยทุกตัวมันจะมีการทิ้งแท้งในตัว เพราะฉะนั้นเวลาไปต่อพ่วงเนี่ยมันจะไม่เกิด pressure นะครับ มันต้องอาศัยข้อต่อตัวหนึ่งในการต่อ เพราะฉะนั้นถ้าจะต่อพ่วงเพิ่มนะก็ สอบถามได้ หรือจะเปลี่ยนชุดใหม่เลยก็แล้วแต่นะครับผม วันนี้นะครับผม
เราก็จะส่งเคอรี่ให้ลูกค้าละ ก็เลยนำมาพูดคุยกันก่อนดีกว่า ก็ยังไงก็เดี๋ยวถ้ามีสินค้าตัวไหนน่าสนใจอ่ะ ผมสองคนก็จะนำมาเสนอกันเรื่อยๆครับช่วงนี้ เพราะช่วงนี้ออกไปหาลูกค้าก็น้อยลงหน่อยหนึ่งเพราะโควิด
ครับผมก็อาศัย present ทางนี้แทนนะครับผม
ครับ
ขอบคุณนะครับที่สละเวลาฟัง ขอบคุณครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยส่งกันพี่จ้อย กี่นาที